กับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มีเกมมาแนะนำกันอีกเหมือนเดิมครับ เกมนี้ชื่อเกม Dungeon vs Gunner ครับ เปิดให้ทดลองเล่นครับ อยู่ใน Play Store นะ นี่ไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ก็พี่น้องเอาชื่อเกมไป search ทดลองเล่นได้เลยใน Play Store ไทยเรา นี่ก็อยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้ว ก็จะเป็นเกมแนวเดินยิงเดินยิงตัวละครแบบพิกเซลนะพี่น้อง น่ารักน่ารัก ตัวอื่นต้องตัวนี้ฟรีตัวเดียวแน่เลย โอ้เนี่ยตัวอื่นเสียตังค์หมดเลย โอเคครับ เล่นฟรีได้ตัวเดียวนะ เราก็ตัวเดียวนี่แหละคาวบอยไป
I'm ready.
ดูตัวเกมเลย Are you ready ไปเดินครับ เดินเดิน เขาจะยิงไง เขาต้องออกไปนี่ โอ้ดูเป้าดูเป้าเขาสิ ดูเป้าเขาสิ tutorial ครับ tutorial นี่ทำไร ลองได้ไหม Welcome เก็บกุญแจนะจ๊ะ Welcome Adventure pick up key open the door อย่า นี่คือทำไร โอ้มีกิ้งเลยพี่น้องเนี่ย อ้าว อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ต้องกิ้งข้ามครับเนี่ย เดินไปเฉยไม่ได้ ตกลงไปตายครับเนี่ย ตลกดีโอ้โหอะไรเนี่ย ตกลงไปตายเฉยเลย นี่ทำอะไร เก็บกุญแจ เปิดหีบครับอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เก็บครับ อาวุธยุทโธปกรณ์มีทุกอย่าง นี่คือ โอ้นี่เขาอ๋อ ไปครับ ผ่านการทดสอบแล้ว
I'm ready.
Are you ready? เข้าสู่การต่อสู้จริงแล้วครับพี่น้อง เงี้ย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  ไป play ภาพเขาแบบน่ารักนี่ครับ เป็นภาพแบบพิกเซลอ่ะเนี่ย มาดิมาดิเอ้อะไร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 พวกอะไรพวกลิงจ่อลิงจ่ออะไรลิงจ่อ ลิงจ่อลิงจ่ออะไรจ้าลิงจ่อ เฮ้ยใครใครใครเอ้ยหนูเอ้ยปืนเขามีลูกเล่นเลยนะไม่ได้มีไอ้ธรรมดาแล้วเนี่ย เฮ้ย ปืนเป็นแบบโซ่เมื่อกี้โคตรเฟี้ยวอ่ะ เก็บตังค์เก็บตังค์ครับเก็บตังค์เก็บตังค์ นี่ฮะพาเป็นแบบพิกเซลนะพี่น้อง น่ารักดี เอ้ยลูกซองก็มีไหม ไม่เอาดีกว่ามั้งลูกซองดีไหม อุ้ยแรงนะลูกซองยังแรงอะ Watch ad อ๋อถ้าดูได้นะ ถ้าจะดู แต่ไม่ดูด้วย นี่ reload เลย โอ้ยมี reload มาครับพี่น้องนี่มาดิลิงจ่อลิงจ่อนี่เจอลูกซองนี่ลูกซองนี่ลูกซองนี่ครับโหอะไร ปีอะไรมาพวกมาดิมาดิ นี่นี่แน่มาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดินี่อะไรอะไรอะไรเอ่ย อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะเฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยนี่โดนดิโดนดิ รู้จักเปล่ารู้จักไหม รู้จักเฮ้ยนี่รู้จักไหมอีโบะเทพดิต ทำไมเราจะตายแล้วเลย ลูกซองลูกซอง เฮ้ยลิงจ๋อลิงจ๋ออะไรเฮ้ย โอ้โหมีใช้ระเบิดด้วยพี่น้อง reload reload ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าลุมดิ โหอย่าลุมดิ อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> แพ้พี่น้อง โอ้ นี่ครับได้แค่นี้จริงๆโอ้โหสู้ไม่ได้อะ โอ้ นะครับประมาณนี้ครับเกมนี้ นี่แหละประมาณนี้นะพี่น้องนะไม่ได้ดูดิอันนี้ก็อะไรซื้อของนะ ดูดิ ซื้ออะไรได้นะไหนอะ ไปลองกันใหม่นะไปลองให้ดูอีกทีครับ โอ้เราอะไรอันดับ903นู่น น่าจะสั้นๆครับคลิปนี้ สัก ยังไงปืนเราเป็นไงแล้วรัวๆนี่ ไปครับอีกรอบ นี่ ตอนนี้แพ้ก็จบกันแล้วครับพอแล้ว อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอพวก ลุมเหรอคนเยอะลุมเหรอฮะไม่เปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วลูกซอง ไม่ work ครับไม่ work ซองยิงได้ทีละนัดไม่เกี่ยวเลย reload ก่อน ไปไหนต่อจ๊ะ อ้าวอ๋อนี่โอ้ตายแล้วหลงทาง ไปครับใส่เลยเรา ยืดเยื้อครับเปิดหีบครับเปิดหีบ อะไรไม่เอาหรอก นี่ดีกว่า อ้าวเฮ้ยไปไหนอ่ะ มาเด้มาเด้มาเด้เอาไอ้นี่อยู่แล้ว SMG อ้าวตกครับ ลืมว่าตกไม่ได้โถ่ ลืมว่าถ้าตกเสร็จแล้วนี่ฟาร์มครับฟาร์มเก็บเงิน มากันเทียบเลยอุ้ยตกอีกแล้วอุ้ย เพิ่งจะพูดเมื่อกี้ว่าถ้าตกลงไปเนี่ยตาย โอ้ยโอ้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  ภาพสวยดีนะพี่น้องภาพน่ารักดีอ้าวไปไม่ได้อีก อ้าวตกอีกแล้วโอ้อะไรเนี่ย บ้าปะเนี่ยโอ้เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ก็แพ้หมดแหละโอ้ ขนาดบอกว่าไม่ให้ตกไม่ให้ตกยังจะตกลงไปอีก ไม่ได้อะเพราะเราต้องขึ้นไปตามลูกศรนะ เขาแนะนำให้เรามันเดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกลงไปตายอีก ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยผ่านนะผ่านวาบ ไปครับไปกันต่อ อาจจะไม่รอดนะครับตอนนี้ศัตรูเริ่มเยอะแล้ว ศัตรูเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยว reload กระสุนปี๊บ reload กระสุนแป๊บแหม reload กระสุนปี๊บ ลวนไปหมดแล้วเนี่ย ศัตรูก็เก่งเริ่มเก่งเรื่อยๆเราก็เริ่มโหลดกระสุนไม่ทันแล้ว เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับเกมนี้เล่นสนุกดีอยู่นะ เป็นไอ้นี่เนาะ แบบพิกเซลอ่ะก็ เปิดทดลองอยู่ครับตอนนี้ เก็บหมดแหละอะไรก็ไม่รู้ครับไม่รู้ทำอะไรได้ปืน เอ้ยไม่เอาแล้วปืนสั้นเอาปืนอันนี้เก็บไง นี่ SMG ครับเรา รัวต้องรัวอย่างเดียว ว่าจะสั้นๆก็เหมือนจะยืดเยื้ออีกแล้วคลิปนี้ อ้าวไปไม่ได้อีกอย่างวะ โอเคครับเรียบร้อย น่าจะผ่านนะ Level Generate มาด่าน2โอเคครับคลิปนี้ก็คงแค่นี้แล้วครับ สั้นๆดีกว่าเอามาแนะนำกันนะ เอาไปเล่นแก้เซ็งแก้เบื่อได้นะ เกมนี้ โอ้โห SMG อย่างรัวอย่างรัว นี่ไงมาจากไหนเจ้าลิงน้อย สั้นนี่แหละสั้นๆครับแต่ยังไม่เลิก ครับพี่น้องก็นี่แหละคลิปนี้แค่นี้พอ แอ็คชั่น แอ็คชั่น เนี่ยยิงภาพแบบพิกเซลน่ารักดี เปิดในทดลองครับใน Play Store ไปโหลดมาทดลองเล่นกันได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ